สวัสดี
เอาใหม่
สามสองหนึ่งสวัสดีครับ ก็มาเลยค่อยช่วยมา วันนี้ผมจะมา อธิบายการบริหารจัดการน้ำบน โคกนะครับ หลายรูปแบบที่เราทำคือ การ ทำเป็นรูปแบบถุงขนมครกครับ
เอาไมค์เข้าใกล้ปากอีกหน่อย
ผสมแบบไส้ไก่
เอาไมค์เข้าใกล้ปากอีกหน่อยนิดนึง ไมค์เข้าใกล้ปากอีกหน่อย
อ่านี่คือที่สูงแล้วไหลลงไปที่ต่ำ การทำแบบขนมครกช่วยในการ กักเก็บน้ำแล้วก็ช่วย ชะลอการไหลของน้ำแล้วก็ กรอง ตะกอนดิน ครับ การปลูกพืชก็เป็นการปลูก พืชแบบ ห้าระดับครับเป็นการปลูกแฝดปลูกพริกปลูก ไส้แยกปลูกมะเขือแล้วก็พืชต่างๆ ครับ ก็รู้สึกดีที่ได้เห็นสิ่งที่ตัวเองทำครับก็ เป็นไป ตามสิ่งที่คาดหวังไว้ครับถึงจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ตาม
ของของพี่ๆกลุ่มนี้ สวยสวยนะครับ แต่เมื่อกี้พอดีเดินมาเห็นตอนจังหวะ ใช้จอบพอดี นะครับ อาจจะอันตรายต่อหน้าแข้งกับกับอาจจะปวดหลังถ้าเราขุดทั้งวัน นะครับ ภาพโดยรวมของพี่ก็คือ อาจจะ ทบทวนเรื่องแฝกนิดนึงเนาะ เป้าหมายในการที่เราปลูกแฝก ปลูกปลูกเพื่ออะไรใช่ไหมครับแล้วก็ตำแหน่งในการปลูกของเราเนี่ย เหมาะสมหรือยังนะครับอาจจะทบทวนเรื่องการ ปลูกแฝกสักนิดนึงหรือว่าแฝกเราหมด หมดหมดไหมครับกลุ่มนี้หรือว่าเขาไม่ให้แฝกมา อืม โอเค เยี่ยมครับ นะฉะนั้น อ่าลองทบทวนดูนะครับ อ่า แล้วก็ จอบคืออย่างคนอีสานบ้านเราเนี่ยเวลาเขาทำด้ามจอบนะครับ เขาก็จะถือ นิดนึงว่าด้ามจอบเนี่ยต้องถึงปากเสมอปาก เวลาเอาจอบไปขุดอะไรจะได้มีกิน แต่ถ้ามันเลยปากปากมันจะแตกเพราะว่าด้ามจอบมันจะงัดปาก แต่ถ้ามันสั้นไปมันจะปวดหลัง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาจอบเนี่ยพี่ต้องดูว่า อย่างพี่พี่เอานะ หัวเขียวนะตัวสูงเนาะใช่ไหมก็ เวลาเราเลือกจอบก็ต้องให้มัน แถวๆเนี่ย เสมอปากเราแล้วตรงด้ามตรงนี้ นะครับ จอบโรงเรียนอาจจะสั้นไปนิดนึง สำหรับพี่ๆแล้วก็ มันจะงุ้มเนาะ งุ้มไปแล้วเวลาขุดเนี่ย มันจะเด้งนะครับ คำคำว่าจอบงุ้มเนี่ยก็คือไอ้ตรงเนี้ย มันมันงุ้มลงมากเกินไป เดี๋ยวมีเวลาเราต้องมาปรับเข้าริมตรงนี้ใหม่คือมาบากตรงหัวตรงนี้ใหม่นะเพื่อให้ให้ใบจอบมันเชิดขึ้นนิดนึง ไอ้คำว่างุ้มเนี่ยก็คือเวลาที่ที่เราขุดเนี่ย จอบมันจะเด้ง จังหวะที่มันลงดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินดินแล้วมันจะเปลืองแรงเนาะ พอเปลืองแรงปุ๊บเวลาเรามาขุดเนินอย่างเงี้ย มันจะแตกเนินหรือว่าลายจอบจะไม่ค่อยสวย แต่ก็ถือว่าผู้พี่มีฝีมือพอสมควรที่ เครื่องมือยังไม่พร้อมแต่ว่าเราก็แต่งออกมาได้สวยนะครับก็ มีสองเรื่องเนาะทบทวนเรื่องแฝกแล้วก็อุปกรณ์การ การใช้ของเราเนาะมันจะเตี้ยแล้วก็องศายังไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวมีเวลาเราค่อยมาเรียนรู้กันต่อ โอเคเดี๋ยวพี่ๆใส่รหัสขอบคุณเลยครับ
กลุ่มสี่แต่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ